สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการทดสอบการติดต่อกับ call center ของขสมกนะครับว่า ถ้าเราจะสอบถามเส้นทางการเดินรถเมล์นะครับของขสมก จะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ พนักงานถึงจะรับสายเรานะครับ
คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งสามสี่แปด องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ ยินดีให้บริการ สวัสดีค่ะ สอบถามเส้นทางรถเมล์กดหนึ่งหรือกดสอง
เราต้องรอนะครับว่าพนักงานจะรับสายนานเท่าไหร่ มีเสียงเพลงประกอบให้คึกคักด้วยครับอ่าครับ ขอบคุณมากครับผม
โชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ เสร็จสิ้น ในการทดสอบไปเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหน่วยงานที่พนักงานให้บริการ call center ค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะใช้เวลาไม่ถึง สามสิบวินะครับ พนักงานก็จะรับสายนะครับ